เอิงเอาเสื้อผ้าทั้งหมดไปบริจาค จะไม่มีคำว่าเสียดาย เราจะไปที่ลพบุรี นอกจากมีเด็กแล้วมีลิงด้วยเหรอเนี่ย ที่เราซื้อมาวันเดียวมันก็หมดแล้ว
เดี๋ยวไอพี่จะไปมาด้วย
บ๊ายบาย ทุกคนเอิงหมดตัวแล้ว <laughs> พูดเล่นค่ะ สวัสดีค่ะพบกับช่องอุกเอิง ก็คือที่บอกว่าหมดตัวนะคะ ทุกคนก็คือเอิงไม่มีเสื้อผ้าจะใส่แล้วค่ะทุกคนดูนี่สิใครคุ้นเสื้อตัวนี้บ้าง จะเห็นว่าเสื้อตัวนี้นะคะ อยู่กับเอิงมันนานมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ที่เอิงไม่มีเสื้อผ้าใส่เพราะว่าเอิงเอาเสื้อผ้าทั้งหมดของเอิงนะคะ ไปบริจาคเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ขำจริงๆแล้วก็ไม่มีเสื้อผ้าใส่จริงๆนะคะ ทุกคน คลิปนี้นะคะ เอิงจะพาทุกคนนะคะ ไปบริจาคเสื้อผ้ากันที่วัดถ้ำตะโกนะคะ จะเป็นวัดที่มีน้องๆที่แบบว่าเป็นน้องๆเด็กกำพร้านะคะ หรือว่าน้องๆที่มีพ่อแม่แต่ว่าพ่อแม่ไม่สะดวกในการเลี้ยงดูเนี่ยก็จะเอาน้องๆมาฝากไว้ที่วัดนี้นะคะ เป็นจำนวนกว่า สามร้อย คนเลยค่ะทุกคนนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเอิงถึงไปที่วัดนี้นะคะ ซึ่งจริงๆนะคะ เอิงได้ไปมาแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าเราก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูกันเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าพอเจอน้องๆปุ๊บเอิงก็แทบไม่ได้จะถ่ายอะไรเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูคลิปไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Let's go โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เอิงก็ อยู่ในช่วงโละเสื้อผ้านะคะ ก็คิดว่าเราจะเคลียร์เสื้อผ้าทั้งหมดเอาไปบริจาคให้น้องๆกัน เพราะว่าที่นู่นนะคะมีเด็กทุกวัยเลยตั้งแต่วัยเด็กถึงวัยรุ่นเลยนะคะ เอิงโทรไปถามใช่ไหมคะเขาก็บอกว่ายินดีรับมากๆนะคะ ทุกวัยเลยวัยผู้ใหญ่ก็รับด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเคลียร์ให้หมด เราจะไม่มีคำว่าเสียดาย เข้าใจไหมคะ ไม่มีคำว่าเสียดายนะคะ
เข้าใจค่ะ <laughs> โลกมาค่ะโลกมาจะพับ
ตอนนี้เราก็โละทุกสิ่งทุกอย่างค่ะอ่ะสรุปไม่เอาสักอันใช่ไหมอืมโอเค ด้วยความที่เราเป็นอาชีพแบบยูทูบเบอร์หรือว่าอะไรที่ออกหน้ากล้องใช่ไหมคะ แล้วมันจะมีชุดที่เราซื้อมาแล้วใส่แค่ครั้งเดียวไงทุกคน แล้วเราก็ใส่ซ้ำออกคลิปไม่ได้แล้วถ่ายรูปไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย เอิงก็จะเอาไปบริจาคให้หมดนะคะ ทุกอย่าง ลุย อันนี้เสื้อตัวโปรดมากอะแต่ว่า
อืมตรงไหน
ที่ โอเคค่ะทุกคนขอคัดเลือกกันให้หมดกันนะคะ เสร็จแล้วก็คือโล่ง อันนี้ก็พอได้อยู่นะคะ เหลือเท่านี้นะคะ เสื้อผ้าของเราแพ็คเรียบร้อยพร้อม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่แมคโคร เราจะไปที่ลพบุรี ที่ลพบุรีที่เราจะไปนะคะ คือเราจะไปที่วัดถ้ำตะโกค่ะ เป็นสถานที่ที่จะมีน้องๆ อยู่ เราจะเอาของไปให้น้องๆกัน ก็หลังจากที่เราโทรไปถามมานะคะ เราจะมาแวะซื้อสิ่งของจำเป็น สิ่งของแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ก็คือพวกข้าวสาร น้ำมัน ขนมอะไรอย่างงี้นะคะ ให้น้องๆกัน โอเค ไปช้อปปิ้งกัน นี่ค่ะ ตอนนี้นอกจากจะซื้อพวกของจำเป็นนะคะ เราก็จะซื้อพวกของแบบว่าขนมน่ารักน่ารัก คิดว่าถึงแม้มันจะไม่มีประโยชน์ แต่ว่ามันน่าจะช่วยเติมเต็มให้จิตใจของน้องๆมีความสุข จะแย่งกันไหมล่ะ
ไม่น้องเขาจะมีวิธีการจัดสรรปันส่วน เพราะว่ามีเด็กเล็กมั่งเด็กโตมั่งอย่างเงี้ยค่ะ
อมยิ้มลิปสติกน่ารักมากอันนี้ ไม่ว่าเด็กๆจะชอบอันไหน ช็อกโกแลตเข็มฉีดยา
อันนี้ค่ะกลมๆนี่น้องอะ
เนี่ยค่ะ
ค่ะแบร์เนี่ย
แกะยากนะคู่เคยอองตอมเคยซื้อมากินแล้ว
เหรอคะ อ๋อ
ซื้อของเสร็จแล้วค่ะ ข้างหลังได้อยู่นะ เต็มรถเลยค่ะ ไปแม่ไป หมดแรง ขั้นตอนต่อไปนะคะ ไปที่วัดกันเลยที่วัดนะคะ เขารับถึงห้าโมงเย็นใช่ไหมคะ
ค่ะ เราเจอกันที่วัดเลยนะคะ
ไปค่ะ ไปหาน้องๆกัน ถึงแล้ววัดถ้ำตะโก
อุ้ยลิงเต็มเลย น้องเอิง
โอ้โห นอกจากมีเด็กแล้วมีลิงด้วยเหรอเนี่ย
หูลิงเยอะมากนะคะทุกคน
แม่น้องมาเต็มเลย อุ้ยมีลูกลิงตรงนั้นน่ารักอ่ะ
โว้ดูลิงตัวนั้นเป็นอะไรอะลูก
มีลูก
โอ้ย
ลูกเกาะอยู่
อืม
ฮ่าลูกน้อยตัวเล็กนิดเดียวอ่ะ
อ่ะเขาก็รักลูกเหมือนกับคนเลยอะเนาะ
เอา
ไม่ไม่น่าเยอะแต่ลิงแล้วก็ <laughs> แล้วก็คนแต่ว่าสามเณรเด็กเล็กก็เยอะ นี่นะคะ
สามเณรนู่น
สามเณรโอ้น่าจะกำลังจะไปทำวัดเย็นแน่เลยเนี่ย
ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้แม่ก็นั่งคุยกับพระเรียบร้อย
คุณนายกอะไรลูก
มีขนม เน้นครับ
เนี่ยช่วยยกที่สาวยกรู้ไม่เป็นไร
มาหน่อยครับ
ช่วงปิดเทอมเด็กก็จะมาเด็กก็จะลดน้อยลงหน่อยบางคนก็ไปทำงานบางคนก็จะไปพบปะญาติพี่น้องอะไรแบบนี้สวัสดีครับยังแฟน
ตรง อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับฝาแฝดเหรอสองคนนี้
สวัสดีครับคุณพี่หรือยังลูก ฝาแฝด
โอ้เก่งมาก แบกข้าวเข้าไป เด็กเก่งมาก
น่ามาทำอาหารเลี้ยงน้องๆนะลูก
อะไรคะ เออ เขาบอกว่าเด็กเล็กจะมาว่ะ
นู่น
อุ้ย มาแล้ว มาจากไหนกันนะคะ
มาจากทั่วประเทศเลยโยม เดี๋ยวหลวงพี่ก็จะเอาเก็บไอ้เครื่องครัวไปก่อนเนาะจะได้ไม่ขวางตรงนี้
ได้ค่ะ
เออ
เป็นเหมือนโรงเรียนไปเลยอะเนาะแล้วเด็กเด็กโตนี่โตถึงไหนเหรอคะ
เออโมสองโมสาม
มสองมสาม
แล้วก็ปวชปวส
เพราะหนูมีแต่เสื้อผ้าวัยรุ่นมาไม่มีเสื้อผ้าวัยประมาณนี้
โอ้วัยนี้ไม่มีใช่ไหมโอ้เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นมา
ใช่ แม่จ๋าที่เราซื้อมาวันเดียวมันก็หมดแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ มื้อเดียวมันหมดแล้วเราซื้อมาไม่พอ ดูนะคะเขาก็กำลังแกะขนม
คืออะไรเหรอ
เยลลี่ค่ะ
อ๋อเด็กชอบเนี่ยแต่เด็กอย่างเงี้ยชอบ
ใช่
ให้เขา
อโย ดู เต้เทง ย้อนย้อน
ปกติถ้าเปิดเทอมน้องจะเยอะกว่านี้ใช่ไหมคะ สามร้อยกว่านี่คือเด็กที่พักในโรงเรียนทั้งหมดเลย
ไม่ได้มาค่ะ
เฉพาะคนที่กินข้าวเสร็จแล้ว
เข้าแถวเข้า
แกครับน้องเขามาเอาขนมกันหมดแล้วนะเอาอันไหนเอาอันไหนหยิบถึงไหม
คนละแค่สองก็ไปได้เลย
หนูเอาอันที่ตาลิฟ
เอาที่ไหนอ๋อที่คาลิฟไปไหนแล้วล่ะ
หวัดดีค่ะกันหรือยัง
น่ารักมาก
รอบหน้าต้องมาแล้วล่ะ
ไหนทาลิฟหรือยังหนูบอกแล้วว่าน้องๆชอบกินเยลลี่แม่ไม่เชื่อ อ่านี่น้องๆสวัสดีค่ะพี่ไปก่อน มีเด็กแฝดมีเด็กตั้งแต่เล็ก เอาขนม
ขนมเหนียวเหนียวอ่ะ
ขนมเหนียวเหนียวเยลลี่เหรอชื่ออะไรครับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อตังตัง
ชื่ออะไรนะ
ชื่อตังตัง
จังจัง
ตังตัง
ตังตัง ตังตังอยากกินขนมเหนียวเหนียวสวัสดีค่ะขนมเหนียวเหนียวหมดแล้วอะตังตัง หมดแล้วไปไปแบ่งกับเพื่อนได้ไหมไปขอกินกับเพื่อนได้ไหม
เดี๋ยววันหลังก่อนนะดูนางยายซื้อมาฝากอีกนะ
ตั้ง ดื้อแล้วเราอ่ะ
สั้นๆอยากกินเยลลี่
เดี๋ยวนะ ดื้อแล้วเราอ่ะ
ตังตังอย่าดื้อสิ ดื้อไหม
อย่าดื้อลูก
เดี๋ยววันหลังยายเอามาฝากอีกนะ
<laughs> เดี๋ยววันหลังพี่ซื้อมาให้ใหม่ อะไรนะ
ตอนนั้น
เอาไหนครับอันนี้เหรอ
สีฟ้า
อันนี้เหรอ
ใช่
ครับอ่ะอันนี้น้องกลับมาจากทำงานกันเหรอ
เมื่อเช้าทำค่ะแล้วก็จะไปทำต่อตอน
อ๋อแล้วน้องไปทำงานอะไรกันอ่ะ
งานที่วัดเนี่ยแหละค่ะแล้วมีในส่วนของที่หอพักช่วยกันสางหญ้าอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อเป็นคุณครูที่โรงเรียนใช่ไหมคะ
ก็จะมีส่วนหนึ่งมาทำข้างนอกค่ะช่วงนี้ปิดเทอมก็จะอยู่น้อยหน่อย
อืม ตอนนี้เรากำลังจะเดินออกมานะคะว่าน้องๆอยู่ยังไงอะไรอย่างนี้ที่น้องๆโตหน่อยก็จะช่วยทำงานของที่วัดอะไรอย่างนี้
อันนี้อาคารเรียนสร้างใหม่ค่ะสีม่วง
อ่ะ โอ้อาคารเรียนสร้างใหม่อันนี้เป็นโรงเรียนเก่าเหรอครับ
อันนี้โรงเรียนค่ะ อันนี้โรงเรียนมหนึ่งถึงมสามที่กำลังสร้างเป็นสี่ห้าหก
มหนึ่งถึงมสาม อ๋อจะมีมปลายด้วย
ตอนแรกเขาส่งต่อปวชค่ะ แต่ว่าหลวงพ่อเขาต้องใช้รถหลายคันเขา
อืม อ๋อในการส่งไปส่งเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาก็เลยตัดสินใจสร้างอาคารมสี่ห้าหกขึ้นมา
โอ้โหโอ้ สองคน
ป้ากลัวเออยายกลัว
มีแต่เราเนี่ยแหละมั้งแม่ที่กลัว เป็นพวกกลัวความสูงอยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆก่อน
เดี๋ยวให้พี่จะไปมาด้วย
อ่ะบอกพี่สไปซ์วันหลังมาหน่อยค่ะแม่พูดกับกล้อง
บอกว่า
หนูอยากให้พี่สไปซ์มาด้วยค่ะอย่างเงี้ย
เนี่ยเก้าอ่ะ
ไม่กล้าบอกที่เมื่อกี้วิ่งมาบอกพี่
ไม่กล้าบอก
เมื่อกี้วิ่งมาบอกพี่ไปบอกไปให้
ไปทางนี้ค่ะไปทางนี้
พอให้พูดออกกล้องเขินอ้าวแล้วดูแลกันยังไงอะคะ
ของเด็กบ้านพักค่ะเด็กเล็กๆจะมีพี่เลี้ยงคอยดูแล้วก็ของพวกหนูก็จะเป็นครูเวร
พี่จะไปบ้านอยู่ไหนอ่ะ
อันนี้เป็นอะไรคะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับที่พวกเราใช่ไหม
อันนี้บ้านพักของพี่เลี้ยงค่ะแล้วก็บ้าน
ฮะ
อ๋อ
แม่บ้าน
บ้านพักของพี่เลี้ยงกับป้าแม่บ้าน
เฮ้ยคน
ค่ะ
นี่ผมเดินคนนี้อยากถ่ายรูปด้วย
อยากถ่ายรูปด้วยออกช่องนะ ไหนตัวเล็กเหรอแม่จ๋ามีน้องเล็กอยู่ด้วยนะ โอ้ย อ๋อนี่หอพักเด็กเล็กแล้วใครเป็นคนทำความสะอาดคะก็น้องๆช่วยกันทำ
ก็เป็นพี่คนนั้นค่ะแล้วก็แม่บ้านคนอื่น
อันนู้นจะเป็นหอทราย
มีไกด์คนใหม่แล้ว
มีหอพักชายด้วยอันนี้หอชายฝั่งนู้นหอหญิงค่ะ
อืมก็มีห้องพยาบาลอันนี้คือไม่ได้อยู่ในโซนโรงเรียนใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นหอค่ะหอก็คือจะมีครูเวรดูส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นเอ่อพวกพระ
อ๋อ
ว่าพา
อันนี้เป็นห้องพยาบาลค่ะแต่ว่าเวลาเด็กแบบเจ็บป่วยหนักๆเนี่ยค่ะเขาก็จะไปส่งโรงพยาบาลเลย
ส่งอืมอ๋อนี่ใช่ไหมคะพวกของบริจาคอยู่ที่ห้องประชุมเหรอ
ไม่ค่ะอยู่นู่นก็มีค่ะโกดังสีแดง
อ๋อ อันไหนอ่ะอันอันข้างหน้านู้นเหรอคะอ๋อ
แต่ถ้าเป็นแบบคนพิเศษพิเศษอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะให้เด็กเลือกตรงนี้เลย
อ๋อ
ฝั่งนี้จะเป็นอาคารสร้างใหม่ค่ะเขากำลังสร้าง
อืม
แล้วก็ฝั่งนู้นก็สร้าง
ครูเวรเขาดูอะไรบ้างอะคะ
ดูความเรียบร้อยของเด็กค่ะแล้วก็แบบ ดูเวลาให้เด็กค่ะอย่างเงี้ยสามทุ่มปิดไฟอะไรเงี้ย
มานอนได้แล้วอืม
แต่เด็กบางคนที่มีโทรศัพท์เขาก็เล่นโทรศัพท์กันเพราะเด็กบางคนก็ตื่นสายอย่างเงี้ย
อืมอืมอ่ะแล้วโทรศัพท์ก็คือได้จากใครกัน
พ่อกับแม่อย่างเงี้ยค่ะคนที่มีพ่อแม่
อ๋อ ก็คือยังไงอะคะคือพ่อแม่
เขาซื้อให้อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ให้แต่ให้น้องมาอยู่นี่กัน
ค่ะ
อ๋อมันก็จะเป็น feel feel โรงเรียนประจำ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็กลับบ้านแค่ช่วงปิดเทอม
เนาะ อ๋อบางบางคนก็มีพ่อแม่แต่แบบพ่อแม่โอโอเคทำงานหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่พ่อแม่ทำงานก่อสร้าง
อืมหนูก็เลยมาอยู่นี่
ของหนูอยู่ชลบุรี
อ๋อแสดงว่าที่นี่ก็มีคนมาแบบว่ามาให้ของมาอะไรเยอะอยู่ใช่ไหมคะ
เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะแต่เยอะที่สุด
แล้วส่วนตัวน้องๆเองจริงๆอะต้องการอะไรกันไหมแบบว่า
เสื้อผ้า
ชอบอยากได้เสื้อผ้าสวยๆอะไรอย่างเงี้ยเนอะเพราะว่าของกินก็เยอะแล้วปะ
ใช่ค่ะขนมเขาแจกนี่ก็แบบคนละแพ็คสองแพ็คอย่างเงี้ย
อ๋อ
บางคนเขาจะแจกอย่างนี้
แต่เสื้อผ้าสำคัญ
ก็จะบางคนก็จะมีตะกร้าถือวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย
ตะกร้าไปไปทำอะไรอะ
เอา
ไป
เอาใส่ขนมค่ะ
ไว้ใส่ของ
อ๋อเก็บกำหอมมามาแบบมาอยู่ในสต็อกของตัวเองกันอย่างเงี้ยเหรอแล้วนี่อันนี้พ่อแม่อยู่ไหน อันตะวันเอ้ยอะไรนะสวรส
ต่อวรส
สวรสพ่อแม่อยู่ไหนคะ อยุธยา
อายุใจอ่ะ
เป็นเพื่อนสนิทกันเหรอสองคนเนี้ย
เป็นพี่น้องกันเป็นพี่น้องเป็นเพื่อน
อ๋อเป็นพี่นะ เป็นเพื่อนกัน
เขาบางคนก็แจกค่าขนมบางคนก็แจกให้เป็นทุนการศึกษา
อ๋อบางคนเอาเงินมาให้เลยก็มีอ่ะแล้วแบ่งกันยังไงอะคะทีเนี้ย
ขอแจกค่ะแจกคนละเท่าๆกัน
อ๋อว่ามีกี่คนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
บางคนแขก
แจกทุกคนหนูก็ได้เหรอ ได้ไหมได้
แขกบางคนเขาก็แบบมีเกมให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเออน่ารัก
คนกล้าแสดงออกก็ได้อะไรจริงๆมีเด็กเยอะกว่านี้ค่ะถ้ารวมทั้งหมดจะเป็นสามร้อยสี่สิบหกแต่ว่ากลับบ้านกัน
อืม
รวมทั้งเด็กบ้านหอแล้วก็เด็กหอรวมกัน
อืมแต่ก็แต่ก็มีน้องๆที่แบบไม่มีพ่อไม่มีแม่เลยก็มีเหมือนกันใช่ไหม
อันนี้
แต่น้องก็จะอยู่ที่นี่กันแหละ
บางคนก็แบบพมส่งมาอย่างเงี้ยค่ะมีเด็กเพิ่งถูกส่งกลับไปค่ะพมมารับกลับไปเหมือนเดิม
อ๋อเขาเหมือนเอามาฝากก่อนแล้วก็
แม่ค่ะเขาเขาแบบเด็กคล้ายๆเด็กไม่ดีค่ะผอก็ส่งกลับคนนั้นดื้อแบบ
อ๋อเพราะว่าเด็กที่นี่ไม่ค่อยทะเลาะกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ทะเลาะกันค่ะไม่ไม่ค่อยมีเรื่องชก
อืม
ต่อยกัน
โอเค บ๊ายบาย
เดี๋ยวมาหาใหม่นะคะ
เสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณแม
ป่ ลื้มปริ่มอิ่มบุญแต่ว่าจะต้องกลับมาอีกแน่นอนค่ะ
น้องๆที่นี่น่ารักมากเลยค่ะทุกคนแบบว่าหนึ่งคือว่าเขาดูมีความสามัคคีเนาะตอนแรกอะหนูกลัวว่าเด็กอยู่ด้วยกันเยอะๆเออจะมีปัญหาอะไรกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขามีความแบบรักกันอ่ะแล้วก็สามัคคีอ่ะเขาดูแบบว่าดูแลตัวเองกันได้อ่ะเนาะใช่ไหมคะ
น่ารักใช่ ใช่พี่ดูแลน้องด้วย
ก็ เอออะไรอย่างเงี้ยแบบน่ารักน่ารักเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเรามาใหม่ไปทุกคน ถึงกรุงเทพแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอาหารมากินข้าว หมดแรง
เหนื่อยมาก
รู้สึกยังไงบ้างคะคุณแม่วันนี้
เหนื่อยแต่ก็คุ้มค่าค่ะ
อิ่มอกอิ่มใจ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เล่นกับลิงเลย แต่ว่าแค่ดูจากลิงจากในกระจกก็กลัวแล้ว
แต่เด็กๆน่ารักมาก
ใช่ค่ะ จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราต้องได้ไปอีกแน่นอน ครั้งนี้เออแค่ไปดูแบบว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกอยากสนับสนุนน้องๆนะคะ
ถ้าเกิดว่าใครว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะผ่านไปลพบุรีเนาะ
ใช่ค่ะ
แวะไปได้เลยนะคะวัดเขาเขาถ้ำตะโกค่ะ
วัดถ้ำตะโกไม่มีเขาค่ะ
<laughs>
ห่างจากถนนเส้นหลักไม่ไกลค่ะ เข้าไปนิดเดียวเองนะคะ แล้วก็แอบถามน้องๆมาน้องๆเขาอยากได้พวกเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ค่อนข้างเยอะอยู่แต่ว่าขนมหรือว่าของกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เยอะ
มีคนเอาไปให้เยอะแล้ว น้องอ่ะอยากได้พวกเสื้อผ้าแล้วก็ทางแม่ครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากได้
หอมกระเทียม
อุปกรณ์ทำอาหาร หอมกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยที่มันใช้ใช้เยอะใช้บ่อยนะคะ แต่ว่าพวกขนมได้เยอะแล้ว แต่พูดถึงน้องก็ยังอยากได้อยู่นะ เจลลี่ที่เอิงเอาไปแจกก็คือเกลี้ยงตั้งแต่แบบไม่ถึงห้านาทีอะหมดตั้งแต่อันแรกเลยพวกเจลลี่แล้วก็ขนมที่หนูบอกเห็นไหม
ค่ะ
ขนมลิฟหนูอะไม่
ขนมลิฟน้องชอบสามเณรยังชอบเลย
<laughs> โอเคค่ะ
เรีย
เดี๋ยวครั้งหน้าเราจัดเต็มแน่นอน ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเอิงด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอแซบก่อนละบ๊ายบาย
ตักเอาก่อนนะ